มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมสวนเกษตร บรรยากาศดี อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักนานาชนิด ของคู่เพื่อนซี้แห่งวงการบันเทิง ทั้งยังเคยเผยแบกหนี้106ล้านบาทร่วมกัน อย่างคุณเสนาหอยและคุณวิลลี่นั่นเองค่ะ สำหรับคุณเสนาหอยและคุณวิลลี่ เรียกว่าเป็นคู่เพื่อนซี้ของวงการบันเทิง ที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาอย่างยาวนาน ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน เคยมีรายการโด่งดังที่ทำร่วมกันมาแล้วมากมาย รวมไปถึงภาพยนตร์ นิตยสารต่างๆ แต่สุดท้ายต้องปิดตัวลง และแบกหนี้ร่วมกันกว่า106ล้านบาทเลยทีเดียว ทั้งสองคนได้ร่วมกันทำธุรกิจ แต่เพราะถือหุ้นบริษัทตามดวง จึงทำให้ไปไม่รอด และเป็นหนี้ก้อนโต วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมสวนเกษตรที่พวกเขาทำร่วมกัน บรรยากาศดีมาก อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักนานาชนิด จะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับสวนเกษตรแห่งนี้ของคุณเสนาหอยและคุณวิลลี่ เป็นสวนเกษตรอควาโปนิก บนพื้นที่ 10 ไร่ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยฟาร์มแห่งนี้มีชื่อว่า วินฟาร์ม ตั้งชื่อตามลูกชายของคุณวิลลี่ คือน้องวินนั่นเอง มีความหมายสื่อถึงลม ซึ่งที่ดินที่มีขนาดประมาณ 10 ไร่แห่งนี้ เป็นที่ที่แม่ของคุณเสนาหอยได้ซื้อเอาไว้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว โดยเคยเผยว่า ชีวิตผม 100% เป็นบันเทิง อีก 100% เป็นเกษตรกร ผมใช้ชีวิตด้วยความเต็มที่ทั้งคู่ วงการบันเทิงเป็นวงการที่ผมรักมาก เพราะผมชอบเล่นตลก แต่อีกสิ่งที่รักและจะอยู่กับมันตลอดชีวิต คือการเป็นเกษตรกร สำหรับจุดเริ่มต้นของการเป็นเกษตรกร เขาเผยว่าคุยกับคุณวิลลี่ว่าเราได้ปรับโครงสร้างบริษัททั้งหมดแล้ว เราไม่ได้เป็นเจ้าของรายการทีวีอีกแล้ว เราไม่ค่อยอยากทำแล้ว แต่เรายังรับจ้างเป็นพิธีกร รับจ้างเล่นละคร อันนั้นเป็นความสุขของเรา เป็นชีวิตของเรา คุยไปคุยมา วิลลี่พูดว่า ช่วงนี้ไม่กล้าให้น้องวินลูกชาย กินเนื้อสัตว์เลย มันมีสารตกค้าง ผักก็กินยาก มีสารเคมี โดยคุณเสนาหอยมีที่ดินที่แม่ซื้อมาจึงนั่งรถไปดู คนแถวนั้นปลูกมันสำปะหลัง ยางพารา ยูคาลิปตัสกัน ทั้งคู่มีช่องสารแนชาแนลอยู่แล้ว จึงได้ทำรายการกัน ชื่อว่าสูงเตี้ยเรียดิน ถ่ายทำตั้งแต่เริ่มต้นเลย วางแปลนแล้วก็ทำกัน พอมีปัญหาก็ถามไปใน YouTube ความรู้ต่างๆก็หลั่งไหลมา ทำไมคุณหอยไม่ทำอย่างนั้น ไม่ทำอย่างนี้ เขาก็ได้ความรู้มาเรื่อยๆ โดยปรับปรุงดินอยู่1 ปี เพราะสิ่งสำคัญที่สุดในการปลูกคือดิน แล้วก็ใช้ทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพิ่มไนโตรเจนให้กับดิน ปลูกปอเทือง ทำหมดทุกอย่าง และยังเล่าว่าเมื่อเราปรับปรุงดินแล้วก็ต้องมีแหล่งน้ำ ทำตามทฤษฎีในหลวงเลย ขุดบ่อ มีน้ำบาดาล พอจัดระบบเสร็จ น้ำตามมา ก็เริ่มปลูก ปลูกไม่เป็นก็ถามไป ความรู้มาเต็มเลย พอปลูกเสร็จมันก็โตดีนะ มีปัญหาแมลงมา จะจัดการยังไงก็ถามไป ความรู้มาเลยจนเราสามารถปลูกผักขึ้นมาได้อย่างสวยงาม พอผักมันเริ่มเยอะขึ้น จะให้หลานกินอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ให้คนทั่วประเทศได้กินด้วยดีกว่า เป็นผักปลอดสาร 100% เริ่มจากลองขายธรรมดา แต่ค่าขนส่งสูงมาก เกษตรกรจึงใช้วิธีให้พ่อค้าคนกลางมาเหมาไปเลย เราไม่สามารถกำหนดราคาได้ ผมรู้แล้วว่าทำไมเกษตรกรถึงรายได้น้อย คนรวยคือคนส่ง คนจนคือเกษตรกร การขายผักเราเจออุปสรรค เราให้เขามาตีราคา ตอนนั้นผมยังไม่ได้ปลูกมาก ก็เลยทดสอบ อ๋อ ระบบมันเป็นแบบนี้ งั้นผมเอาอย่างนี้ละกัน คอนเซปต์คือ จากคนปลูกสู่ปากคนกิน เราจะปลูกแล้วเอาไปให้คนกินถึงที่เลย เริ่มขายออนไลน์ ชื่อว่า วินฟาร์มไทยแลนด์ แล้วแก้ปัญหาระบบขนส่ง ด้วยการไปหารถเย็นมือสองมา แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มมาว่าต้องตัดผักตอนเช้า เพราะถ้าผักโดนแสง มันจะคายยาง มันจะขม เราก็ตัดผัก ขนผักจากฉะเชิงเทรามากรุงเทพ ล้างและแพ็ค ศึกษานวัตกรรมเรื่องถุงหายใจได้ กับถุงไม่หายใจ มันมีที่แพงกว่านั้นอีก ของ SCG ใสเป็นแก้วเลย สวยด้วย เก็บผักสดได้ เมื่อแพ็คเสร็จ เอาใส่รถเย็นส่งในกรุงเทพ ส่วนต่างจังหวัด ผมลองส่งหลายเจ้าแล้ว ทดสอบระบบขนส่งมาหมดแล้ว จนมาเจอเจ้าที่สินค้าไม่เสียหาย ส่งไปเชียงใหม่ หาดใหญ่ ไม่ใช่ห้องเย็นด้วยนะ 1 วัน แต่ใช้ถุงหายใจ มันรอดเว้ย นอกจากโดนกระแทกจริงๆ หรืออากาศมันร้อนมาก เป็นอาณาจักรสวนเกษตรของคู่เพื่อนซี้ในวงการบันเทิง ปลูกผักปลอดสารพิษร่วมกัน หากใครสนใจอยากหาความรู้หรือลองปลูกผัก ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ช่องสาระแน Channel ของทั้งคู่ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ